ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
มาดูกันข้อที่ 7 ข้อที่ 7 เนี่ยเขากำหนดให้ a b c d เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆ โดยที่ a b c แล้วก็ d เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตเนาะ ลำดับเลขคณิตก็คือมันเป็นลำดับที่อะไรอะมีผลต่างร่วมเท่ากันเนาะ แบบ a บวกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น b แล้วก็ b บวกอะไรสักอย่างก็จะเป็น c c บวกอะไรสักอย่างก็จะเป็น d นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย เขาก็ให้เราพิจารณาข้อความต่อไปนี้เนาะ3ข้อ กอไก่เนี่ยก็คือ a บวก a จะเท่ากับ b บวก c ลบ d ขอไข่ b จะเท่ากับ a บวก c หาร2แล้วก็คอควาย d จะเท่ากับ a บวก b บวก c หาร3เขาถามว่าจากข้อความเนี่ยกขคข้างต้นเนี่ยข้อใดถูกต้อง เราก็ต้องคิดทุกข้อเลยแหละว่าแต่ละข้อนี่มันถูกหรือผิดเนาะ ข้อนี้เนี่ยก็มีวิธีการคิดหลายแบบ ก็คืออาจจะติดเป็นแบบแรกเนี่ยอาจจะติดเป็นตัวแปรไว้ก็ได้ โดยเราอาจจะกำหนดว่าเรากำหนดให้ผลต่างร่วมเนี่ย ของลำดับเลขคณิตนี้นะ มีค่าปกติเราจะชอบใช้เป็น d แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวมันซ้ำกันเราให้เป็น m แล้วกัน เราก็จะได้ว่าแบบ ถ้าเราเปลี่ยนทุกอย่างให้อยู่ในรูปของ a ใช่ปะ แสดงว่าลำดับอันนี้ก็จะเป็น a a บวก m a บวก 2m แล้วก็ a บวก 3m ซึ่งอันนี้ก็คือแบบ b c และก็ d ตามลำดับนั่นเอง ทีนี้พอเปลี่ยนทุกอย่างให้อยู่ในรูปตัวแปรแค่ a กับ m แล้วเราก็เอาไปแทนค่าเลย อย่างข้อกอไก่เงี้ยเราก็จะได้ว่าb แล้วก็แทนเป็น a บวก m เนาะ c แล้วก็แทนเป็น a บวก 2m เนาะ ส่วน d แล้วก็แทนเป็น a บวก 3m เราก็จะเห็นว่าเอ้ย m บวก 2m ก็จะตัดกับ 3m พอดี a ก็ตัดกับ a ดังนั้น a เท่ากับ a ก็คือเป็นจริงถูกปะ หรืออย่างข้อ2เนี้ย b เท่ากับ a บวก c หาร2อ่ะเราก็ลองดูซิว่า จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามีลำดับเลขคณิตอ่ะ2อันอ่ะ ที่อยู่ ข้ามไปตัวหนึ่งอ่ะถ้าเราเอา2ตัวนี้บวกกันหาร2มันก็จะเป็นจริงเหมือนกันเนาะคือก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่าa บวก c หาร2ก็จะต้องเท่ากับ b แต่เรามาแทนค่าก็ได้อ่ะแทนก็เป็น a บวก m เนาะ c ก็จะเป็น a บวก 2m อันนี้เราก็จะได้ว่ามันกลายเป็น a บวก a บวก 2m ใช่ไหมหาร2ก็ต้องได้ a บวก m ก็คือถูกต้องแล้วนั่นเอง ส่วนข้อ d เนี่ย เอ้ยข้อขวาย d เท่ากับ a บวก b บวก c หาร3อ่ะอันนี้เรามาแทนค่าก็ได้ว่า d เนี่ยคือ a บวก 3m เนาะ ลองดูสิว่า b ก็คือ a บวก m c ก็คือ a บวก 2m สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้ว่า a บวก b บวก c จะกลายเป็น 3a บวก 3m เนาะ หาร3มันจะได้เป็น a บวก m ซึ่ง a บวก m เนี่ยไม่ได้เท่ากับ a บวก 3m ก็เลยเป็นข้อที่ผิดนั่นเอง ดังนั้นเราก็มาดูว่ากอถูกขอถูกคอผิด ก็เลยตอบ ช้อยที่ว่ากอและขอถูกเท่านั้นก็เลยช้อย4นั่นเอง อันนี้คือวิธีแรกที่เป็นแบบติดตัวแปรเอาไว้เนาะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ก็ได้แบบบางคนมันขี้เกียจคิดตัวแปรไงเราใช้วิธีที่2ดีกว่า ก็คือแทนตัวเลขลงไปเลย แล้วตัวเลขที่เรากำหนดก็ไม่ต้องไปกำหนดให้มันยากเป็นลำดับเลขคณิตใช่ปะ1 2 3 4ไปเลยก็ได้เพราะว่ามีผลต่างร่วมเท่ากับ1เท่ากันพอดี ก็มาดูช้อยเลยเนี่ยอย่างช้อย A เอ้ยช้อยกอไก่เงี้ย A เท่ากับอะไร1 B เท่ากับ2บวก3ลบ4ก็ถูกต้องเห็นไหม หรืออย่างอันเนี้ย B เท่ากับ2ก็คือเกิดจาก1บวก3หาร2ก็ถูกต้องถูกไหม หรืออย่างคอควายเงี้ย a บวก b บวก c หาร3มันจะได้2ไม่ได้เท่ากับ4นั่นเอง ก็ได้คำตอบเหมือนกันเนาะ โดยคิดอย่างเงี้ยอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ต้องมานั่งกำหนดนู่นนี่นั่นให้มันยุ่งยากเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็คือแนะนำว่าก็ให้ใช้วิธี กำหนดตัวเลขไปเลยดีกว่าเพราะว่าตัวแปรเนี่ยสำหรับโจทย์ที่มันค่อนข้าง ไม่เยอะมากแบบไม่ได้จำเป็นจะต้องกำหนดตัวแปรแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องกำหนดมันขึ้นมาก็ได้มันจะทำให้เราคิดยากขึ้นเนาะ ดังนั้นก็ใช้ตัวเลขคิดไปเลยก็จะเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันคำตอบก็จะตรงกับช้อยที่4นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool